แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ 6 ล้อยกของชุ่ยขับย้อนศรชนจักรยานยนต์ออกปากซอยดับคาที่ เมื่อเวลา 17 นาฬิกาวันที่ 25 มีนาคม 2565 พันตำรวจโทสรณคม กึกก้อง สารวัตรสอบสวนพนักงานสอบสวนเวรสภ.เด่นชัย ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุบริเวณซอยทางเข้าบ้านปากจั๊วะหมู่ที่ 10 ตำบลแม่จั๊วะ อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ ตรงหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวดงมูลเหล็ก มีผู้บาดเจ็บสาหัส จึงประสานหน่วยกู้ภัยเด่นชัยร่วมบุญออกช่วยเหลือก่อนจะรุดไปตรวจสอบตามรับแจ้ง ที่เกิดเหตุซึ่งเป็นสามแยกฝั่งขาขึ้นพบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า MT15 สีดำแดง หมายเลขทะเบียน 1 กไก่ทฐาน 1386 แพร่ ล้มอยู่สภาพถูกชนด้านหน้าพังยับ ใกล้กันพบร่างนายจรินทร์แย้มสุนทร อายุ 38 ปี บ้านเลขที่ 16/8 หมู่ที่ 10 ตำบลแม่จั๊วะ อำเภอเด่นชัย พบว่าเสียชีวิตคาที่ จึงบันทึกที่เกิดเหตุเป็นหลักฐานก่อนได้ให้กู้ภัยเด่นชัยร่วมบุญนำร่างไปชันสูตรที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเด่นชัย ส่วนรถคู่กรณีเป็นรถบรรทุก 6 ล้อ บรรทุกของด้านหลัง มีเครนยกของหมายเลขทะเบียน 816001 ลำปาง จอดเลยสามแยกไปเล็กน้อย ทราบชื่อคนขับคือนายหนึ่งตากล้า อายุ 28 ปี บ้านเลขที่ 46 หมู่ที่ 7 ตำบลวิเชตนคร อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง เป็นคนขับ จึงได้ประสานเจ้าของรถนำรถไปเก็บไว้ที่สภ.เด่นชัย และทำการสอบสวนข้อเท็จจริง จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่า ผู้ตายได้ขับรถจักรยานยนต์ออกจากบ้านปากจั๊วะเพื่อจะขึ้นถนนใหญ่ไปกลับรถเพื่อกลับบ้าน แต่ระหว่างมาถึงสามแยกมีรถ6ล้อคู่กรณีขี่รถย้อนศรมาตามถนนเลนขาขึ้นชนจนเสียชีวิตคาที่ ซึ่งเส้นทางดังกล่าวคนขี่รถจักรยานยนต์คงไม่คาดคิดว่าจะมีรถย้อนศรมา จึงได้มองแต่รถฝั่งขวาเพียงฝั่งเดียวจนมาถูกรถชนเสียชีวิตดังกล่าวค่ะ
ลินจอจานเราเรือนี่แหละสลีนะลินสะกดได้ตัวอย่างนะ
รออีนอลินทอทหารรอเรือ
เรือกำลังนี่นะ
รถหกล้อนะครับย้อนศรครับ
ย้อนศรเหรอครับ
ขับย้อนศร ย้อนศรมาแล้วก็ รถเครื่อง ยามาฮ่าเนี่ยครับขับออกมาจากบ้านปากจ้วนนะครับ จะข้ามยูเทิร์นน่าจะกลับบ้านนะครับ แล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุตรงนี้ครับ
อ๋อ ปกติเนี่ยมันเป็นถนน ขาขึ้นเนาะ
ขาขึ้นครับขาขึ้นแล้วก็ บอมีไข่ย้อนศรปกติแล้วก็จะบ่มีไข่ขับรถย้อนศรไหมนะครับ อันนี้เพราะว่ามันจะมีเลนแยกตั้งนอกเห็นไหมส่วนมากเขาก็จะใจเลนเลนหนึ่งที่นะครับ
พอดีเขาจะเลี้ยวรถกันนั่นก็ย้อนมาเลย
ใช่ครับ
อันนี้เหตุจากย้อนศรมั้ยครับ
ครับใช่ครับเกิดจากย้อนศรครับ